ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกสิพามาเบิง อ่า เอามันไปแล้วพี่น้อง โอ้มันไปซ้ำ ค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากเมื่อวานนี้เนาะค่ะอยู่ร้านทำเมซี่เนาะค่ะ เนื่องจากกล้วยมันสุกแล้วพี่น้องค่ะเครือมันงุย หรือว่าต้นกล้วยมันล้มแอดก็เลยได้ตัดกล้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บัดนี้นกเขามันเข้าไปหั่งบ่ได้พี่น้องค่ะมันก็เฝ้าลูกมัน เสนอลูกมันมัน โอ้ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องค่ะ ด้วยความฮักความแพงลูกเด้อ โอ้เสร็จแล้ว โอ้นี่พี่น้องลูกมัน โอ้ กล้วยทับลูกมันตายตัวนึงพี่น้อง ค่ะพี่น้องคะเนื่องจาก อ่า นึกว่ามันบ่มีลูกมันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวนึงตายแองแสงแล้วพี่น้อง ตัวนึงตายแองแสง มีสองตัวตัวนึงตาย ตัวนึงบ่ตายอืม อืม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  เอาไปเลี้ยงเอาเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหพุ่นน่ะสู้อืม แม่นไปแล้วพี่น้องค่ะด้วยความห่วงใยลูกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่ยอมไปไสเนาะ อืม ตัวนึงตัวนึงตายแล้วกล้วยทับพี่น้องตัวนึงกล้วย เนาะเพิ่นอยู่นี่ โอ้ อืมเดี๋ยว เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แม่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะ นั่งเฝ้าหนาวหมดคืนพี่น้อง อืม
ค่ะพ่อพ่อต่อยเพิ่นก็ได้ นำน้ำ เขาเนาะค่ะเขาวเจ้าซีเขามาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ทายว่าท่านพี่น้องอัน พี่มาเบิ่งเขามาเบิ่งเขา นี่มีข้าว ข้าวเจ้าค่ะพ่อต่อยเพิ่นได้เอามาซ้ำสองสอบพุ่นละพี่น้องนี่ข้าวเจ้าเด้อค่ะ เด้อพ่อต้อยกับน้ำ ค่ะ
บุญไส้ได้สามตัวตรงๆโอ้
น้องเด้ ที่มาน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่มาที่เลขนั่น
อ่าอ่า อ่าอ่า
เขาถูกสองงวดเลย
เออสอง
บางหันเขาก็ได้สามตัวตรงๆบุญ
โอ
เจ็ดเจ็ดเก้า
้ค่ะ ค่ะ
เขาเปิดดวงเมซี่นี่แล้ว
เปิดดวงกับเมสซี่นี่เนาะ อืม
บ่เคยถือเลขมาตั้งแต่พุ่นตั้งปีปีกายพุ่น
อ๋อค่ะพ่อ โอ้ให้
มาเปิดดวงน้ำไม่ซี่วัน
อืม
ถือสองงวดละปีใหม่มานี่
โอ้สาธุน้ำเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
เออสาธุ
ค่ะค่ะโอ้ยก็
มาเด้อไผมาเปิดดวงที่โชคดีตลอดปี
ค่ะ สันตัวเนาะพ่อต้อยเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืม
เพราะว่ามารอบก่อนเหมือนน้องก็ฝากมาให้เปิดดวงให้หนนะ
เปิดดวงให้
โอ้ อืมค่ะ หวยงวดนี้เฮาก็ยาวไปตัวเนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยวันนี้เฮาล่ะจะได้สามตัวตรง
งวดนี้ <laughs> คิว
สาธุเด้อคุณแม่เด้อ
อ่าสาธุปู่อ่าเทพนิมิตเด้อค่ะ
สาธุ
ค่ะงวดนี้ให้พ่อต้อยกับแม่เพิ่นสามตัวตรงๆอีกเนาะพ่อเนาะ
สาธุ
กับเอฟกับคุณแม่เพิ่นมานำนี่แหละค่ะมา มานำกันสี่ท่านนะคะมื้อนี้ ค่ะสายบุญไปลาวก็ไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ว้าเลขพาลินก็เข้าคักเข้าแน่เมื่อคืนนี้ก็เข้าอีกเด้พ่อ
เอา เอาจังๆ
ตัวใดเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้สิบหกเด้ของเรา
อืม
หนึ่งหกแปดของเราน่ะ
ไม่ได้เลย
แล้วงวดก่อนพ่อลงให้ เอฟ ซี สองศูนย์สองเลขออกศูนย์ศูนย์ของพาลินเฮาก็ได้โอ้ยจะมันคักแม่นแน่ขนาดไปอยู่ฝั่งลาวแฮงแต่แม่นเนาะพ่อเนาะ
เฮ้ยคักแล้วเรา
แฮงแม่นเด้อพาลินบัดนี้โอ้พี่น้องเอ้ยลูกพระเนาะค่ะพี่น้องเนาะลูกพระ เออเพิ่นก็ถือ
เฮ็ดได้ดีเพิ่นปฏิบัติได้
ปฏิบัติได้เนาะพ่อเนาะ ลูกว่าไปอยู่ไสเราก็คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
คือเก่า
ไปฟังลาวแฮงดังคือเก่า
เฮ็ดบุญหลายกว่าเก่าบ่อนสบายใจ
แฮงเฮ็ด แฮงสบายใจบ่มีผู้ใดมาขัดมาขวางเนาะพ่อเนาะ
บ่มีไฟรบกวนเลย
เออหนูทางเฮ็ดบุญเราหั่น บัดนี้แอดก็สิอีกจักมื้อสองมื้อนี่ก็สิไปหาเราอีกเด้อพี่น้องเด้อสิไปนำเอาเลขลาวก่อน ลงสองงวดเข้าสองงวดไหมพ่อ ลงศูนย์สองศูนย์ก็ออกศูนย์ศูนย์เมื่อวานนี้ลงไปอีกอ่าบัดนี้เฮาจะกลับจากฝั่งลาวมาลงหนึ่งหกออกหนึ่งหกบัดนี้พ่อโอ้ยรับทรัพย์
มีคนถึงน้ำเพิ่นหลายอยู่เลยเนาะ
เอ้ยสิได้หลายอยู่แล้วแม่พ่อลงไปทั้งไลฟ์สดลงลงไปทั้งในกลุ่ม
เออหลาย
จ้ะ
ของพระรินเนาะค่ะพี่น้องค่ะตามต่อค่ะ ส่วนต่อจากพ่อต้อยขนาดน้องเพิ่นฝากมาซื้อได้นะพ่อเนาะ
เฮ้ยขันมาเองจะขัง
อ่าได้ทั้งบนได้ทั้งล่างสองงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อสามตัวตรงๆเนาะค่ะเปิดโชคเปิดทรัพย์นะแม่ซี่ไสยะเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากมา
หอยมื้อแม่เพิ่นก็ไปนั่งเอาเลขมาไฟฝากไว้ตอนพ่อต้อยแล้วเด้
สาธุเอาสามตัวเลยเด้อแม่ตรงๆโลด
เออ
คิวไปคิวมัน
เออ เอาพ่อต้อยไปเบิ่งนำนั่นน่ะนะ โอ้มือก้อนไปขอก้อนไปขอเลขอ๋อ เออมือมือไปขอเลขหั่นล่ะพ่อ
ตาไผตามัน
เบิ่งดูไปเบิ่ง
อ่าเอาเบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งซอยกันวันนี้ <laughs> พอได้มาตุ่มมาห่มกันตัว อ่าพอจะได้สีองค์ปู่ศรีสุโธอยู่เออองค์ปู่นาคราชท่านจะได้สีอยู่
เห็นจังได
อืม
เห็นอยู่
ถ่ายเบิ่ง
แม่นบ่ อ่าถ่ายเลยแม่ถ่ายเลย บ่มีปิดมีบัง
ถ่าย
อ่า งั้นอยากให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำพ่อเนาะ
สร้างแค่ละ
อืม อืม ก่อนไปขอเลขจั่งใดค่อยเห็นน่ะมื้อมื้อเดียวกันเดะนั่นเพิ่นมาไหว้พระก่อนเพิ่นมาสวดมนต์ก่อนสิพาลูกไปน่ะ
ใช่แม่ฉันเปิดจัง
อืมแม่เห็นเป็น
ถ่ายไว้ติ
แม่เห็นเป็นตัวใด
ใช่แล้วค่ะขยายดู คือหมูบ่
ว้า
เอ็นคือหมูบ่
ไอ้ดวงดีแล้วพวกนั้นล่ะคือหมู่
คือ <laughs>
หมูอยู่บ่สนุก
ไปจังไดล่ะคือมืดเถอะ ไป
ปรับแจ้ง
อืม
เพิ่มแสง
โอ้แม่สิแปลกใจ มือมือดึงเทียนออกจากอันจากจากเด็กกรอนี่มันบ่มีนะ บัดมือ เราสิมาสวดมนต์มือลูกพาสิพาไปอันนั้นนะ มาสวดมนต์จะได้ยังบึงเกิ่งอยู่ มันสิได้ไปก็เลยไปแต่ว่าไปก็ไปตรงกัน
อืมได้ตัวเดียวคือเก่าแม่นบ่แม่ได้ตัวเดียวกัน
แม่น
ตรงกันคัก
ตัวเดียวกันก็ยังว่าแม่ก็ยังบอกว่าเพิ่นไปให้ไปได้
อืมเพิ่นมาให้อยู่ลานธรรม
ไปให้แล้วอยู่ร้านพระนี่
อืม
ไปหอดสุดกับ
นำมาให้ฮอดหม้องเนาะก่อนเราสิไปขอเนาะนำมาให้ฮอดหม้อง
เพราะว่าเพิ่นว่าส่วนแม่แต่แม่บ่ทันได้ไปถึงแต่
อืม
แต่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 ตอนบ่ทันได้ไป
ต่อไปนี้ล่ะให้ เอฟ ซี รวยยกช่องจักมื้อแหน่เนาะจักงวดแหน่ของวดเดียวสองงวดแข็งๆเท่านั้นล่ะรวยยกช่องนี่บ่ขอหลายงวดดอกเนาะแม่เนาะ
สาธุ อืม อืม
<laughs>
ของวดเดียวเขาเต็มเต็มนะขอเต็ม
ขอแข็งแข็ง
เออแข็งๆเต็มๆเท่านั้นล่ะ
ขอเป็นแคน นักนักรถ
สิได้องค์งามมาขึ้นเลยเนาะพ่อเนาะ
ถึงมือนักได้ทั้งนี่
นั่นน่ะจัดไปมือหนักมือเต็มเนาะพ่อเนาะ
มือนักกันถือตัวนักก็ฟังข่าวโลด
อืม
กูบ่ถือเทื่อที่มันบ่กล้าลัก
เอออันนี้ละงวดนี้เราเปิดดวงไว้แต่งวดนี้เลยแม่ฮะ
เออดวงน้ำเมซี่นี่ละ
เออเปิดดวงนำแม่ชีไว้เลยค่ะ
บ่เห็นบ่อยลิ้นนั่นตั้งแต่พุ่น
อือ
สงกรานต์ปีกายพุ่น
เออ
มาบ่ถือจน จนมัน
ท้อ
นายเถอะไป
เออจนท้อใจว่าน่ะ
จนท้อใจวันนี้มา
อืม
วันนี้มึงก็นะพามาหาเมซี่ก็นะ
เออ
อืม
มาเปิดมันก็โยสามตัวสองงวดเด้มัน
โอ้สามตัวสองงวดซ้อนนะคะพี่น้องเด้อ
ไปเก็บดอกไม้ค่ะ
เก็บดอกไม้มาจ้ะ สามตัวสองงวดแล้วมาเปิดดวงกับเมซี่
อืม
ตัวนี้เฮาก็สิสามตัว
ไว้
แม่นงวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะสิงวด
วิบากกรรมเพิ่นบ่หลายเพิ่นก็ได้ขนไว้
อืม
ครับ
ขอไว้จ้ะ
งวดบางหันนี้ผมบ่น่าพลาด เล่าก็จะไปพุ่นละพระอาจารย์ตั้งเสาอีกพุ่นละยังจะได้ไป
อืม อืมตั้งเสาเอกกันบ่ลาวแม่นบ่
อืม
แล้วบ่ลูกกำลังหาพิกัดไปอยู่เนี่ยมื้อ
พิกัดเห็นแล้ว
อ่าเห็นเห็นแล้วแม่นบ่พ่อไปแล้วแม่นบ่
เห็นแล้วไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวลูกสินำไปมื้ออื่นนี่ล่ะ บุญพาวาสนาเนาะขาดสิร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยู่ไสก็ได้นำไปเนาะพ่อเนาะ
อืมสายบุญต้องพ้อกัน
อ่าสายบุญต้องเจอ
กันบ่แม่นสายบุญสิบ่มาพ้อกันง่าย
ค่ะอืม คือจัง เอฟ ซี อยู่ทางไกลปานใดเพิ่นก็โอนเงินมาซอยจั่งซั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
ๆอืม
มาซอยตุ่มซอยโฮมตัวค่อยสิแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หวยคันบ่ได้ เอฟ ซี นี่บ่แล้วเด้เนาะพ่อ
แล้ว
โอ้จังว่าแอดนี่ ขอยกขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าก็แม่น เอฟ ซี แฟนช่องนี่ล่ะพ่อต้อย ค่ะงวดนี้มาเปิดโชคเปิดทรัพย์นำกันให้ได้สามตัวตรงๆเนาะพ่อเนาะ
สาธุ
สาธุ
ได้ได้สามตัวตรงๆโลด
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ที่จอง ขีบพญานาคมาเด้อค่ะพี่น้องค่ะขีบปูเนาะค่ะ ความมั่งคั่งความสง่างามค่ะพี่น้องค่ะความโดดเด่นเนาะค่ะ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครค่ะพี่น้องค่ะ นะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องอยากเป็นเจ้าภาพก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางด้านเจ็ดเนาะค่ะก็ยังขาดเจ้าภาพอยู่เนาะค่ะยังทันได้พ่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะยังทันได้เจ้าภาพ อ่ายังบ่แล้วเทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นขี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะคีบเนาะค่ะพี่น้องค่ะคีบ นี่ค่ะพี่น้องค่ะนี่ ความสง่างามความโดดเด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิใกล้ความจริงเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ได้แล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับผู้ที่โชคผู้ผู้ที่มานเนาะค่ะงวดสิมาเนี่ยก็อย่าลืมจองเป็นเจ้าภาพสีไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเจ้าภาพสีขององค์ปู่นะคะ สร้างเพิ่นก็ขมักเขม้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สร้างก็กำลังติดนะคะพี่น้องเด้อนี่ ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพเจ็ดก็ยังทันนะคะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นสิปั้นสดเนาะค่ะทางด้านหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพหาง เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ติดต่อมาได้ค่ะ ว่าสร้างเพิ่นสิทำการปั้นสดตกแต่งลวดลายสดสดร่อนๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สร้างแล้วก็กำลัง ติดเจ็ดค่ะพี่น้อง ค่ะโชคมานเนาะค่ะบุญผ้าวาสนาเนาะค่ะสิได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ คือจังคุณแม่ใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะเพิ่นมีเงินแค่ร้อยเดียวเพิ่นอยากเฮ็ดนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้โชคได้มานเนาะค่ะ ถามแอดว่าเก็ตราคาจักบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปซื้อเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะได้สามโตตรงๆเนาะค่ะคือจังเพิ่น มาเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์กับแม่ชีไสยาเนาะค่ะบูชาแผ่นทองโคกกระซับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าได้สามตัวตรงๆสองงวดซ้อนแล้วค่ะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นก็อย่าตกสะพานบุญอย่าตกขบวนบุญค่ะพี่น้องคะขอติดขอห้อย ติดซอยห้อยต่ำไปน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นมีหลายเพิ่นก็เฮ็ดหลายผู้เฮามีหน่อยเฮาก็เฮ็ดหน่อยค่ะพี่น้องคะห้าบาทสิบบาทก็ขอห้อยขอแขนได้เด้อสำหรับเจ้าภาพเนาะค่ะเฮ็ดองค์ปู่ นาคราชเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิขึ้นท้ายคลิปให้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะโชคหมานงวดนี้ก็มาจองเป็นเจ้าภาพสีนะคะ พี่น้องนะอันนี้ อ่าบอนสีสุดท้ายก็คือสิเป็นเจ้าภาพสีนะคะ พี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นเจ้าภาพดวงตาเจ้าภาพลูกแก้วก็ยังขาดอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะยังทันได้ครบได้ถ้วนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่อยากร่วมบุญก็ยังทันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ร่วมบุญมากก็ขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ